ไม่ได้กินเต้ย
อุเนตันทมเตอ
ขัดกันตุกกัน
ปลาพี่น้อง ดูแมวดู ปลาเขาใส่ใส่มาได้เยอะมากเลย นะครับ มีปลาเค็งปลาขอเนี่ยปลาช่วงนี้มันมากนะครับพี่น้อง ขี้เกียจจับมันเย็นน่ะ เนี่ยเดี๋ยวเอาไม้เขี่ยให้ดู อันนี้ปลาขาว คุณแม่ จะแยกนะครับ
ใจจับใจ
ได้เยอะมากเลย สดๆมาใหม่ๆเลยครับ อันนี้ แยก
ก็ครบปี
ตู้ มูเรา ไว้ใบไว้บูนนะวะลือเสลงจนถือรถโม เราใบใบไว้บูน
นี่
ทุกคนเอง
โอ้ตะเกียกเลย
ก็จะงือจองเพอะถอยไปแล้ว ปงจะงือว่าเคยเตาเจียบลาปอนเนี่ยเจียเอ้ย
งมงมงมโอ้ยตะเกิน
แต่เด็กเจียนางสลับให้ท่า
ยกเกินจะเกิดเมียว
ดูแมวมาดูปลาพี่น้อง
โอ้ยจับมือ
โอ้มันมันมันตะคุบ
อย่าได้
มันตะคุบปลา
อย่าได้จับ
แมว
จับตะเกียก
อันนี้ปลาขอนะครับ ปลาขอหรือปลาช่อน อีสานเฮาเรียกปลาขอพี่น้อง มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่โอ้ช่วงนี้ปลามัน เนี่ยย่างร้อนๆกินกับส้มตำพี่น้อง
มิว
แมวแมวมันตะคุบแมว
อย่าได้จับ
แมวมันเห็นปลาเยอะมันตื่นเต้นเลย เนี่ยครับ คุณแม่กำลังคัด เนี่ยได้เยอะมากเลยนะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห แมว แมวสนใจปลา
อังคงค่ะ โอ้จับอึบ
เย็นได้สองสามวันแล้วพี่น้อง อากาศเย็น เนี่ยปลาปลาปลาเข่งไซส์งามๆเลย ปลาเข่งปลาขอเนี่ย ช่วงนี้ก็ไปจับปลาขอนนากัน อันนี้ปลาไซ ใส่ไซนะครับ เนี่ยไซส์งามๆเลย ปลาเข่งนี่ย่างอร่อย ย่างไอ้กินกินทั้งทั้งหนังมันหอม เนี่ย
ត្រីស៊ីទៅស្ដាប់នឹងក្នុងដប់
จับไตรไกรอาทมลงมือแต่
ត្រី ជ្រត់
จับเหลียดจับเหลียดเนี่ยนะ เนี่ยปลาหมอตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่
ខ្ញុំ
ไซส์ใหญ่ๆงามๆเลย
ដាំ នេះត្រីក្រៃច្រើតដាំម៉ាញ់ទៅមានណាក្រៃពុំស៊ូច្រាស់ទៅអីសវាក្រៃ ម៉ាញ់ក្រៃ ទៅណា
ดูแมวมันก็สนใจปลาตัวคุกปลานะ
ក្រៃច្រើនណាស់ឆ្នាំនេះ
นู่นปลามีกระบำ
เนี่ยใครเอาปลามา ទៅចង ฮะ ចង
ตะซองตะซองบ้านตะเสก
សងពួយអែវទីតាយទី
อ๋อตะซองเยเอลถ้าแต่
អឺ
ถ้าแต่
សងដល់ពួនប្តីអែវដល់ជប់ហើយវាមកក៏វារ៉ាត់ធ្វើអស់ទីអីអែវ หมดปนังกีฬา
ก็នៅตัวเองไหมโกนเจ้าเธอกามัด
เอ็ โกตัวเอาว่า
โกนเนรู้สมัย
ไอ้กินเอาอีก
โอ้เสรกีเสรอูรู้ไหมนะ
โอ้แล้วแค่งางภายนอกบิดอโน โอ้
ត្រីក ធំ
ตะเกียบจับน้องจกได้ ไกลก็ได้
โอ้โหเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ไกลทุบเออ
งามๆเนี่ยเห็นในกล้องเหมือนจะเล็กนะ นี่ไซส์กลางๆเลยงามๆเลยครับ ตรงนี้ปูก็มันปลามัน
โอ้ยดักอาบแล้วเวียซะ
นี่โอ้โห ปลาช่อนได้เยอะมาก แต่โจเจริญในเนี่ยเนอะแม่นี่
เราจะคือเอา
มีตัวตุนทมเตอ ไตรโอเนาะ แมวมันมันมันสนใจปลา เหมียว เดี๋ยวโดนปูหนีบนะเอง เอ๊ะมันมันมันจับมันจับ โดนปูหนีบแล้ว นั่นมันเห็นปูมันไปตบปู ปลา เออเออเออได้แล้วได้แล้วโอ้นู่นมันตะคุบแล้ว
เลือดเกลือดอก
ไม่หิวปลาอยากกินปลาดิบหรือเปล่า พัดเตอเหมียวนี่ยังกับผักกล้วยเผาเตอ
ชมลื่นชมเรื่องวิวได้จับกินไม่ได้ จุ๊บจุ๊บใจใจตัวเองกินหมด เออก็ได้
อยู่บ้านเฮาก็กินซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยมีปูปลาหอยของอร่อยของธรรมชาติ ครับอันนี้ปูก็ได้เนี่ยโห ปูช่วงนี้ก็มันมันพี่น้อง
นี่
หน้าหนาวอย่างเงี้ย
ยอง
ปูปลามันนะครับ หอยก็อ้วน
แนว
ปูนา ได้ทั้งหอยเชอรี่เห็นไหมได้ทุกอย่างเลย นะ
អូអូគៀបយកមកចេញទៅរត់កត្រីនេះអស់ទៅ
กีบได้กีบได้
គៀបដៃមកយកនេះកដាង
ก็คบกับบานเตินก็คบบ้านเจริญตูต
អឺ ត្រូវច្រើនយ៉ាង
នោះនោះคบ
រយកដៃចាប់ទៅមើលទៅ
វាតគៀវមែនវាដៃវា
ជាងស្លាប់អ
អាកញ្ចក់វាណាមែនោះនោះកញ្ចក់វាអូគេយកកញ្ចក់ចាប់ជាអេង
កដៃវាណ
នោះកញ្ចក់ក៏វា
ឃើញទី ទៅ
វា កាយកញ្ចក់វាជាអារ
គេនឹងទៅចាប់
អូมันเอาเล็บมันพี่น้องพอแต่ว่าแหละ มันเอาเล็บมันเกี่ยวปลาขึ้นมาเมื่อกี้